นี่เช้าเช้า <laughs> ห้าตระกูลชา นี่ นี่ ชามะลิ ชามะลิเป็น เป็นเชื้อราตรงคิ้วแล้วนี่นี่ ครับ ลูกๆพี่อุ๊บนะครับ เอ้ยทำไมปีนแม่เลยเหรออืม ไปโน่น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  อืม นี่คือชาอะไรเนี่ย นี่ชาละมิง ชาโคร ชานม นี่ชาขาว จะเล่นกันเช้าๆนะฮะก็จะปล่อยให้เล่นกันประมาณชั่วโมงครึ่ง นะก็จะมีความสุขกัน <laughs> อ่าสวัสดีนะครับเช้านี้นะครับ เก้าโมงกว่าๆนะฮะเดี๋ยวก็วันนี้ก็ไปร่วมช่วยกันนะฮะนำสิ่งของไปแจกกับผู้ประสบภัย ไฟไหม้ที่ชุมชนกิ่งแก้วนะโรงงานนะฮะตรงกิ่งแก้วนะครับเมื่อวานก็ไปหลายวัดฮะเดี๋ยววันนี้ไปอีกนะครับน่าจะเป็นเมื่อวานวัด บางพี ในใหญ่ใช่ไหมบางพีใหญ่ในอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีวัดลาดกระบังนะเดี๋ยวอัปเดตนะครับเนี่ยดูน้องๆกัน นี่ นี่เป็นไงเล่นอะไรกันชอบเล่นกันนี่นะซน ต้องคอยดูแลให้ดีนะครับไม่งั้นแบบโอ้โห นี่ <laughs> ตัวลูกๆนะห้องพี่อุ๊บก็ลมจะเย็นมากนะครับ ตระกูลชานำทีมโดยพี่ชาไทย นี่ชาโค ชามะลิชานมชาขาวชาละมิงนะครับห้าตัว ต่างคนต่างที่มาไม่ใช่พี่น้องกันนะครับแต่มาเจอกันก็กลายมาเป็นพี่น้องกันทำวัคซีนสามเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะเข้าอยากให้ภูมิแข็งแรงนะฮะก็จะได้พาเข้าห้องนะฮะเหนื่อยเพราะว่ามันต้องสามกงต้องตัด เปลี่ยน อ่าผ้าปูเปลี่ยนอาหารน้ำเหนื่อยมากแล้วทุกแล้วทุกตัวก็ชอบ อยู่ข้างนอกไม่อยากอยู่ข้างในกันนะฮะ ไม่ได้นะครับเพราะว่า แต่ละคนแต่ละตัวก็กำลังซนปีนป่ายนะครับ <laughs> ความสุขนะครับความสุข เช้านี้กับพี่อุ๊บนะครับก็ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ช่วยเหลือคนนะฮะเราก็แค่นี้เรามีความสุขแล้วพอเพียงเงินทองมากมายตายไปก็เอาไปไม่ได้ใช่ไหมครับ <laughs> อืม นี่นี่ครับ ยังไงลูกอืม จะวิ่งเล่นกันนะครับเนี่ยเป็นที่ของเขานะครับที่ของเขาเลย อย่าอยู่กันแถวนี้อย่าไปไกลนะนะเล่นกันอะไรโยงใยชิชู่เงี้ย ผ้าม่านผ้าอะไรโยงใยชอบ ดูอะไรชามะลิ นี่นี่ชาละมิง เร็วเร็วมา เร็วเร็วเร็ว นี่นี่ซอนเลยเนี่ยนะที่เล่นเขาเนี่ยของเล่นเขางั้นเนี่ยโอ้ย นี่ชามะลิชามะลิ ทายาอยู่เนี่ยเป็นตรงเหนือคิ้วอะ ซอนกันนะลูกนะ อืมซอนกันไหม ปล่อยเขาเล่นให้เต็มที่นะครับพอเล่นเสร็จ เข้ากรงก็จะกินแล้วก็นอนเลยตอนนี้ นี่นะครับ เด็กๆกันเนาะก็จะเล่นกันปั้มกันนะฮะแล้วก็จะสู้กันปั้มกัน อืม ครับ นี่เลย นี่เร็ว ครับ เช้าหน้าสดๆแบบนี้นะครับ <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตตอนกลางวันอีกนะฮะไปแจกของกับทีวีพูลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เออเป็นไง นี่ ชามะลิชามะลิตาสองสีชามะลิ นี่ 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 ต้นตระกูลชา นี่ นี่โอ้โห ห้าตัวไม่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  อืมความสุขของพวกเขานะครับ โอเคนะครับแล้วเจอกันโน่นไปเล่นตรงนู้นตัวหนึ่งนี่ นี่เขาก็จะมีความสุขกัน รักทุกตัวแหละครับนะ ลูกลูกเราเราก็รักทุกตัว <laughs> โอเคครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ